สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ 6 เมษายนนะคะ 2564 วันนี้จะมาอ่านเรื่อง เครียดได้ก็หายได้นะคะ แต่ถ้ามีเสียง แม่ค้าไม่นิ่งนะคะ เพราะว่า มีตัวป่วนอยู่ข้างล่าง <laughs> ต้องขออภัยนะคะ เอาค่ะ วันนี้มีเวลานะคะ งานเรียบร้อยนะคะ จากการภารกิจตัวเองเรียบร้อยแล้วก็เลย เวลาส่วนตัวนิดนึงนะคะ มาเล่าสู่กันฟังถึง เครียดได้เราก็หายได้นะคะ วิธีการทำอย่างไรนะคะ
เดี๋ยว
อ่านจากหนังสือให้ฟังเลยนะคะ ความเครียดเป็นเสมือนไฟสุมขอนคือกรุ่นลึกภายใน ความเครียดเกิดจากการเก็บสะสม อารมณ์ร้าย อารมณ์ร้อนทีละนิดทีละนิด บางครั้ง อาจไม่รู้สึกตัว ความเครียดเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่เด็กเล็ก หนุ่มสาว ผู้ใหญ่ กระทั่งวัยชรานะคะ ความเครียดทำลาย ทั้งร่างกายและจิตใจเยียวยาได้ เพราะความเครียดเกิดจากอารมณ์ และอารมณ์เกิดจากความคิด จะเยียวยาความเครียดต้องกลับไปดูอารมณ์อันเป็นอาหารของความคิดนะคะ ว่าเราเครียดจากอะไร แล้วจัดการมันให้ดี ให้สู่ ภาวะ ปกติ นะคะ
อืม
โรคภัยไข้เจ็บทางกายเกิดจากสิ่งที่เรากินเข้าไป กินสิ่งใดก็จะได้รับผลจากสิ่งนั้น กินสิ่งดีมีประโยชน์ร่างกายก็จะแข็งแรง ดื่มกินของมึนเมาให้โทษ ร่างกายก็เมาและเกิดโทษทันทีบ้าง สะสมไว้ให้โทษภายหลังบ้าง แม้จิตใจของเราก็เช่นกัน อารมณ์ร้ายที่สะสมไว้ทีละนิด วันละหน่อยจะทำให้เรารู้สึกเครียด
ก็ฟ้อง
ออกกล้องไหม
อะไร
เครียดได้นะคะ เพราะฉะนั้นจึงต้องหาสาเหตุว่า 1. ความเครียดเกิดจากอะไร 2. พุทธวิธีคลายเครียดควรจะปฏิบัติอย่างไรนะคะ สาเหตุของความเครียด ในที่นี้จะกล่าวสั้นๆ ถึงสาเหตุที่ทำให้เกิดความเครียดคือ 1. เครียดเพราะอารมณ์สุดโต่ง เครียดเพราะอารมณ์สุดโต่ง เช่น รักมาก โลภมาก โกรธมาก หลงมาก อิจฉามาก ริษ
อะไร
ริษยามากนะคะ นินทามากจำเป็นต้องปรับสมดุลของอารมณ์ คือมากก็ต้องปรับระดับความรักลงมา บางทีแม้ รักสัตว์เลี้ยงก็ทำให้เครียดได้เหมือนกันนะคะ เพราะเมื่อรักก็หวง เมื่อรักสิ่งใดก็จะหวงสิ่งนั้น เมื่อหวงมากเข้าก็จะหลงไหล เมื่อหลงไหลมากเหตุผลก็จะไม่เพียงพอ จะมี ปกป้องแม้เห็นว่าผิดก็ยังเข้าข้างผิด ความรู้สึกอย่างนี้มิใช่ทำให้เราคนเดียวเครียด แต่จะทำให้คนอื่นๆเครียดตามไปด้วยอารมณ์โลภโกรธเกลียด อิจฉา ริษยาก็มีลักษณะไม่ต่างกัน ถ้าติดดินไม่เครียดเรื่องปากท้องในเรื่องปากท้องนั้น แก้ปัญหาปากท้องด้วยการปลูกกินทำกินก่อนคือยุติการซื้อกิน ส่วนซื้อใช้ก็เลือกซื้อเฉพาะที่จำเป็น การปลูกกินทำกินมีผลดียิ่งต่อชีวิตคือทำให้ไม่ต้องกินของมีพิษ รับจ้างซื้อกินนั่นคือ ทรงแก้ด้วยเศรษฐกิจพอเพียงดำเนินวิถีอย่างเรียบง่ายผลดีก็คือทำให้ชีวิตติดดินนะคะ ปกติร่างกายมนุษย์เกิดจากธาตุสี่คือดินน้ำลมไฟเมื่อชีวิตสัมผัสดิน น้ำ ลม ไฟ ไออุ่นตลอดเวลา ร่างกายจะแข็งแรง ความเครียดจะถูกธรรมชาติเหล่านี้ดูดซึมไปไม่ปล่อยให้เป็นสารตกค้าง ทางอารมณ์เช่น ถูกทะเล ถูกภูเขา ถูกดอกไม้ต่างๆ สลายความเครียดแปลว่าถ้าไม่อยากเครียดต้องติดดินและอย่าทิ้งดิน เพราะของดีทุกอย่างอยู่ที่ดิน เมื่อติดดินจึงจะพบของดี ส่วนมากเครียดเพราะความคิดนั้นจะต้องหายาพิเศษรักษา นั่นคือยาปรับความสมดุลระหว่างความคิด และอารมณ์ให้สามารถไปกันได้ ไม่ปล่อยให้อารมณ์มีอำนาจข่มเหงใจ หรือปล่อยให้ใจเหี่ยวแห้งหมดกำลัง ดังจะได้กล่าวต่อไปนี้นะคะ วิธีกำจัดความเครียดนะคะ คลายเครียดด้วยสมาธิ เราจะมาอ่าน ในวันถัดไปนะคะ เพราะจะยาวแล้ว เพราะ แม่ค้าจะไปธุระข้างนอกนะคะ ไปแล้วค่ะ โชคดีมีสุขวัน ที่ 6 วันจักรีนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ
จ้า
มา เอาสิ ไลฟ์สด เอานะ คนสวยมา <laughs> เอาสิ ออกกล้อง
มาแล้ว
<laughs> ไปแล้วค่ะ
<laughs>